มาที่ Epidote Epidote ของจริงคืออันนี้ เอาไฟฉายมาส่องอีกรอบหนึ่งเราจะบอกราคา Epidote คือตัวที่สำคัญมากๆตัวหนึ่ง มันจะเป็นผลึกเขียวๆเข้มๆแบบขี้ม้าแบบนี้นะครับ ผมซื้อมาคิดดูนะ จะให้ดู สั่งซื้อเข้ามา ทั้งหมดเนี่ย เอามาคัดเม็ดต่อเม็ดทุกเม็ด ได้ของดีมาแค่3เส้น มีใครเชื่อผมไหมเนี่ย ที่เหลือเป็นของตำหนิหมด ก็เลยขายราคาที่แตกต่างกันไปเดี๋ยวจะบอกว่าตำหนิมากน้อยแค่ไหนนะวันนี้จะมี2ตำหนิ2ระดับ คือระดับที่แบบ ร้ายกาจกับระดับที่เป็นรอยข่วนรอยอะไรที่พอรับได้ แต่ว่าถ้าเราใช้เอาใส่เอาพลังงานเนี่ย เราก็จะใส่ได้อยู่ แล้วรู้ไหมว่าราคาที่ผมซื้อมาช่วงเนี้ย เป็นหมื่นเหมือนกันนะครับ ไม่ถึงหมื่นหรอก แต่ก็เป็นหมื่น ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็เอามาขายเอามาคูณ ราคาไอ้พวกที่คัดทุกเม็ดเนี่ยก็จะราคาสูงหน่อย แต่ก็ไม่ได้สูงมาก มันจะขนาด 11.5 ถึง 12 เอาไฟฉายมา2ดู มันจะเป็น Epidote จริงๆ Epidote ไม่ใช่ Epidote เดควอตนะ ถ้า Epidote เดควอตมันก็ยังแบบมีเนื้อของ Epidote นิดเดียวไม่เยอะ แต่นี่คือ Epidote ล้วนๆเขาเอาอย่างนี้เลยนะ เอาก้อนอย่างเงี้ย มาเจียเป็นรูปลูกปัดแบบนี้ทำยากมาก เขาน่าจะแตกครึ่งต่อครึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตำหนิผมก็เกินครึ่ง ได้ของดีมา3ได้ของตำหนิมา3 4 5 6ได้ของตำหนิมา6แปลว่าตำหนิมากกว่าของดี2ใน3เพราะฉะนั้น ก็ แนะนำว่าท่านใดที่คิดว่า 1,875 บาทนี้ไม่แพง แนะนำให้เอาเส้นดีๆไปก่อน เพราะว่า เกรดตำหนิของเราก็ราคาไม่ถูกนะ ราคา 1,850 บาทแล้วเหลือ 1,388 บาท ห่างกันอยู่ 500 บาท จะโชว์ว่ามันตำหนิยังไงนะครับ เวลาร้านผมเลือกกินนี่เลือกทุกเม็ด หมุนดูหมุนอะไร อันนี้ก็จะมีรอยเห็นไหมรอยขีดๆตรงนี้นิดนึง ก็เป็นลูกตำหนิสำหรับผมแล้วก็หมุนไปอีก ลูกนี้มีอะไร คือกริดตำหนิ A เดียวนี่พอรับได้ ไม่ได้แตกไม่ได้อะไรนะ เป็นรอยขีดข่วน รอยร้าวนิดๆหน่อยๆเนี่ยเป็นรอยอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ A เดียวนะ นี่ก็จะเป็นรอยนิดนึงถ้าเล็บสะกิดก็จะเห็น แต่ว่ามันก็ยังเป็นลูกทรงกลมของมันอยู่ เนื้อในก็จะเป็นเขียวเข้มของ Epidote อยู่ มันจะมีตำหนิเกือบทุกลูกนะครับเล็กๆน้อยๆบ้าง ถ้า A เดียวก็จะไม่ขนาดว่าเยอะแยะ อันนี้คือแต่ลายเฉยๆนะ เอามือลูบสักๆเฉยๆ ไม่ได้ว่าร้าวอะไรมากมาย ก็คือแต่ละเส้นนี้คือ เกรดตำหนิ A เดียว มีอยู่ 4 11.5 ถึง 12 มิลหมดเลย กำลังจะอ่านให้ฟังอยู่แล้วเพราะ Epidote สำคัญมากตัวหนึ่ง Epidote นะครับ จักระที่เกี่ยวข้องก็คือจักระหัวใจเป็นหลักนะครับ ด้านบำบัดรักษา Excellent Support for Overall Healing เป็นหินที่ส่งเสริมการบำบัดรักษาโดยรวมที่เยี่ยมยอดมากๆ Target Condition Affecting Thyroid ก็คือโดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับไทรอยด์ adrenal ก็คือต่อมหมวกไต แล้วก็ตับ แล้วก็ถุงน้ำดี แล้วก็ระบบย่อยอาหาร Enhance Recovery from Long Term Illness มันจะช่วยให้คนที่ป่วยนานๆเรื้อรังนานๆ หายเร็วขึ้น Enhance Recovery ก็คือทำให้หายเร็วขึ้นนะถูกแล้ว Break down tumor cyst มันจะเป็นหินที่ช่วยทำให้พวกมะเร็งพวกเนื้องอกพวกอะไรเนี่ย มันสลายไปนะครับ เขาใช้คำว่า break down ผมก็ใช้คำว่าสลายไปไม่จะถูกต้องหรือเปล่า ก็ประมาณนั้นนะครับ คือมันมีส่วนช่วยในการอันนั้น แล้วก็พวก lump lump ก็คือพวกอะไรที่เป็นเกาะเป็นก้อนในร่างกายเราที่มันไม่ถูกไม่ต้อง ก็จะถูกค่อยๆสลายไป and other kind of abnormal growth สิ่งใดก็ตามแต่ที่เจริญเติบโตไม่เป็นปกติในร่างกายเรา ก็จะถูก Epidote ได้ควบคุม activity ควบคุมปฏิกิริยาของมันให้มันไม่เจริญเติบโตต่อไป Stimulate regeneration of damaged tissue เซลล์เนื้อเยื่อในร่างกายเราที่ได้รับบาดเจ็บ มันจะทำให้ฟื้นฟูเร็วขึ้น Epidote นะจะเป็นแนวนั้น อันนี้คือด้านการบำบัดรักษา มันจะเป็นสรุปว่ามันเด่นด้าน overall healing แล้วก็เรื่องมะเร็งเรื่องเนื้องอกอะไรพวกนั้น ด้านจิตใจนะ clarify intention ทำให้คนที่ความคิดสเปะสปะ ฟุ้งซ่านนู่นนี่นั่น มีความแจ่มชัดมากขึ้น enhance focus and patience ทำให้เรามีสติมีสมาธิในการโฟกัส ในการจดจ่อกับงานที่เราทำดีขึ้น มีความอดทนมากขึ้น แล้วก็ลดอาการวิตกกังวล ความกังวลใจความ worry แล้วก็ความหวาดกลัวของเราลง soften rude ทำให้เราเป็นคนหยาบคายน้อยลง เอาเหรอเหมาะกับผมมากเลยนะเนี่ยเป็นคนหยาบคาย ข้อดีของกำไลก็คือมันสามารถที่ใส่ติดตัวได้ ใครที่ป่วยใครที่อะไรเนี่ยเดี๋ยวอ่านต่อยังไม่จบที่ตัวที่เป็นส่วนสำคัญมากๆผมก็ถึงตื่นเต้นที่ได้กำไลข้อมือมา แต่ว่าได้เส้น B 3เส้นที่ว่านั่นแหละเส้นที่เหลือเป็นตำหนิหมดเลย มันก็ไม่ได้มันตำหนิขี้เกียจน่าเกลียดไม่ใช่ขี้เกียจไม่ใช่ตำหนิแบบน่าเกลียดเพราะว่าเราคัดของเราค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับต่อไปต่อไป Instill hope in trouble time มันจะ ถ้าเรากำลังอยู่ในสภาวะที่เผชิญกับปัญหา มันจะกระตุ้นให้เรามีความหวังมีกำลังใจสู้กับปัญหาได้ต่อไป ด้านจิตใจเป็นอย่างนั้นนะ ด้านจิตวิญญาณนี่สำคัญมาก เขาเขียนว่า raise the physical body vibration มันจะยกระดับ กายพลังงานของ vibration ของกายเนื้อของเราให้สูงขึ้น แล้วก็ lessen uncomfortable effect of ascension process and spiritual growth ทำให้ อาการต่างๆที่เกิดขึ้นจากกระบวนการเลื่อนระดับขึ้น ที่เป็นผลกระทบจากกระบวนการเลื่อนระดับขึ้นของเราในกระบวนการของเรา แล้วก็ในกระบวนการ ยกระดับขึ้นทางจิตวิญญาณของเรา มันทุเลาลงมันเบาบางลงมันไม่หนักหนาสาหัสมากเกินไป ที่ผมเล่าตั้งแต่หัวม้วนนะครับ ตั้งแต่หัวชั่วโมงว่า กระบวนการที่กำลังเกิดขึ้นกับผมอยู่เนี่ย กระบวนการหลักของมันจริงๆ คือกระบวนการทางจิตวิญญาณ แต่มันใช้เครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆ ด้าน โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ มาเป็นตัวเปลี่ยนแปลงเรากระตุ้นเรา กระทุ้งเราประมาณนี้ เราก็เลยเรียกว่า จะมีคันตรงนั้นคันตรงนี้เจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้ ปวดตรงนั้นปวดตรงนี้ เขาเรียกว่า ascension symptom หมดเลยนะครับ พวกนี้คืออาการแห่งการเลื่อนระดับขึ้น Epidote จะช่วยบรรเทาอาการเหล่านั้นให้มันเบาบางลงนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่อยู่เส้นหนึ่งเหมือนกันครับ ในแขนนี่ก็จะมี Epidote เส้นหนึ่งจริงๆไม่ควรจะใส่ต่อกับ cinnabar นะ cinnabar เป็นสีแดง Epidote สีเขียวไม่เข้าคู่กัน แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่เป็นไรมันมีหินอื่นๆ คือเส้นเนี้ยปนอยู่ด้วยหลายเส้น ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรใส่ไปก่อนค่อยว่ากัน คือยึดมาเส้นหนึ่งเหมือนกัน แต่เป็นเส้นตำหนิเหมือนกัน คือดูข้างนอกไกลๆจะไม่รู้ว่าตำหนินะเนี่ยนี่ก็เส้นตำหนิเหมือนกัน ผมก็ใส่อยู่ตำหนิ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ได้เส้นตำหนิ A เดียวเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่ก็ยังโอเคอยู่นะ ยกเว้นตำหนิ 2A ถ้าสำหรับคนที่ไม่แคร์เรื่องความสวยงามเอาพลังงานอย่างเดียวนี่ได้ราคาถูกมาก นะครับเส้นนั้น638 บาทเอาต่อยังไม่จบ Epidote ยังสำคัญอีกหลายอย่าง Strongly boost manifestation process Epidote เป็นหินในการช่วยเร่งกระบวนการ manifestation เร่งพลังอำนาจในการ manifestation ของเราได้อย่างยอดเยี่ยมมาก strongly boost เลยนะ boost คือ กระตุ้นใหม่บางทีบางคนเขา มี พลังอำนาจในการดึงดูดความสำเร็จทางโลกเข้ามาหาตัวเองน้อยมาก เพราะว่าจักระสามอ่อนแออะไรอย่างเงี้ย Epidote จะไปช่วยทำให้ตรงนั้นแข็งแกร่งมากขึ้นทำให้จักระสามทำงานดีขึ้นทำให้กระบวนการดึงดูดความสำเร็จทางโลกเรื่องเงินเรื่องทองของเราเนี่ย กลับคืนมาอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ
38เหรียญ
Impart faith and trust มันจะเป็นหินที่ทำให้เรามีศรัทธา มีความเชื่อมั่นในจักรวาลในกระบวนการต่างๆ ของจักรวาล Attract prosperity เป็นหินอีกตัวหนึ่งที่ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยได้ด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกมันเกี่ยวข้องกับการ Strongly boost manifestation process ของเรา นี่คือตัวสำคัญของมัน แล้วรู้สึกว่าในตำราเล่มอื่น Epidote นี่ก็จะเกี่ยวข้องกับอะไรนะ น่าจะเร่งพัฒนาการทางจิตด้วยนะ ใช่หรือเปล่าโอเคหาไม่เจอแสดงว่าไม่ใช่เข้าใจผิด ถ้าเร่งการกระบวนการบำบัดรักษานี่ใช่อยู่นะครับที่เล่าไปแล้ว เหลืออีก2เส้นนะครับ
หมดแล้วหมดเลยนะคะโอ้ยขนลุก
หมดแล้วก็คือหมดเลยรอบนี้เอาจริงๆไม่ได้พูดเล่น
นี่เนี่ยพลังงานแรงจริงๆแหละ
กว่าจะได้ มากว่าจะมานั่งคัดกันผมคัดมา
ที่ว่าอยากได้สักเส้นไม่ได้เลย
ผมไล่พนักงานผมคัดตั้ง 2วันเลยนะเมื่อวานตั้งตอนเย็นนั่งคัดกันมันมาถึงเมื่อวานตอนเย็นด้วยนะมันไม่ได้บังเอิญที่มันเพิ่งมาถึงเมื่อวานผมก็อ่ะถึงประมาณเขาเลิกงานกันแล้วล่ะผมก็เอ้าอย่าเพิ่งไกลอย่าเพิ่งไปมานั่งคัดกันอยู่ถึงชั่วโมงกว่าเมื่อเช้าก็มานั่งคัดอีก เวลาผมมานั่งตรวจแล้วเขาคัดดีไหมผมก็อ่ะตำหนิตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผมก็เอามาตัดตัดตัดห้อยใหม่เอาอย่างนั้นจริงๆเป็นคนที่เกรี้ยวกราดดุดัน แต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะถือสาผมเวลาผมพูดจา ขวานผ่าซากนะครับ อันนี้คือขนาดยังไม่ค่อยมีแรงนะยังพูดจาขวานผ่าซากได้ขนาดนี้นะ ถ้าเกิดมีแรงดีๆเนี่ยโอ้โห เละตุ้มเป๊ะ
เดี๋ยวก็หาย
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกพูดแล้วก็เหนื่อย
กำลังช่วยอยู่
ผมเล่าให้ฟังแล้วเนาะรอบหลายรอบที่แล้วผมแอบเก็บไว้ก้อนหนึ่งเหมือนกัน แอบเก็บไว้ใช้เองก้อนหนึ่ง อันนี้675 บาทเองนะไปดูให้ดีๆว่าโอ้ยมันคุ้มมาก มี Epidote ไว้ในมือ แบบไหนก็ตามแต่ ควรจะมีไว้นะผมว่า แล้วราคา400อย่างเงี้ยจริงเหรอ400 บาท88โอ้ยตายได้อะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรตามนั้นนะครับ Epidote ตัวลงก็เหลือ2เส้นเกรด A กับ675ก้อนดิบ5มีคนรับไปแล้วคุณพิมพัฒน์พี่พิมพัฒน์โอ้นี่เรียกลูกค้าเก่า
เข้ามานั่นเหรอ
และแก่ก็ไม่เชิงแก่นะ
คุณจิมพัฒน์
แกสาวขึ้นเยอะที่ซ้ำไปหลังจาก ที่คือแกก็มีพัฒนาการทางจิตในเชิงบวกเยอะมากตั้งแต่ ซื้อหินผมไปเต็มบ้านเต็มช่องเหมือนกัน <laughs> คือเป็นลูกค้าที่แบบคือบอกไม่ถูกลูกค้าประจำกันมากๆแล้วก็ไม่ทิ้งกันไปไหนเลยมากน้อยยังไงก็แอบแวะมาดูเรานะครับแล้วก็แอบมาสอยไปชิ้นหนึ่งสองชิ้นช่วยเราด้วยอะไรด้วย หินที่บ้านแกเนี่ยผมว่า น่าจะเป็นหลายแสนบาท
488พี่สิทธิดาได้นะ
โอเคเอาไป บัดนี้เหลือคนที่เป็นพิเศษจริงๆที่ได้อามานี่ลูก ก้อนนี้ผมอุตส่าห์ไปหาขาตั้งมาให้นะจริงๆมันไม่มีขาตั้งหันหน้ามาลูกเอาราคามันมาด้วย
ให้นะ
จริงๆมันไม่มีขาตั้ง
ก่อนจะไปใช่ไหม
แต่ว่าไปเจอขาตั้งที่แบบวางได้พอดีก็เลยเอามาวางแล้วมันก็ลงได้อย่างเงี้ยก็ทำให้สวย
ไป
แล้วราคาก็ 3,825 บาทมีก้อนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในร้านตอนนี้ แล้วก็ถ้าหมดก้อนนี้ไปก็ไม่มีแล้วล่ะต้องให้ตังในบัญชีเข้ามาก่อนถึงจะกล้าไปซื้อเข้าใหม่ ตอนนี้ แค่ไลน์ไปหาเขาเขาก็ไม่รับไลน์แล้วนะครับ <laughs> เป็นที่เขาอยู่เยอะ โอเค จะประมาณนี้ แล้ว คนขายหินเจ้าอื่นเขาก็พากันไปล่ำลือว่าร้านผมนี่เป็นหนี้ซัพพลายเออร์หินอยู่เยอะมากเขาก็ขำกันกิ๊กกิ๊กกักกักกันอยู่แล้วก็เอาเราไปในพูดในเชิงที่ไม่ดีเพื่อ discredit เราด้วยอะไรด้วยเพราะเราเป็นคู่แข่งเขาประมาณนี้นะครับแต่เราก็ไม่ค่อยแคร์สื่อมาตั้งแต่แต่ไรแล้วก็ตามนั้น ความจริงก็คือความจริงไม่มีอะไรน่ากลัวไม่มีอะไรน่าอายด้วยนะครับก็เล่าให้ฟังออนไลน์ซะเลยเนี่ยออกอากาศเลยเนี่ยนะครับ ลืมบอกไป Epidote ทุกเส้นรวมถึงก้อนดิบด้วยเป็นหินเนื้ออ่อนหรือเปล่าเปิดกัน ความแข็งเท่าไหร่ จะได้ ระวังเวลาเอาไปล้างน้ำล้างอะไรนะครับ มันจะความแข็งมันจะไม่เยอะถ้าผมจำไม่ผิดเป็นหินเนื้ออ่อนตัวหนึ่งนะ ความแข็ง6 ถึง 7ก็ไม่อ่อนหรอก6 ถึง 7แต่ว่า ผลึกมันจริงๆมันแข็งแต่มันเกาะกันไม่ได้แน่นมากมันจะร่วนมันจะผุได้การล้างน้ำล้างอะไรก็ค่อยๆระวังนะล้างน้ำได้อยู่แล้วนะครับ Epidote ไม่มีพิษด้วยสามารถเอาไปกำได้จับได้ปกติแต่ก็ล้างมือล้างไม้ก่อนกินข้าวนั่นแหละเพราะว่ามันอาจจะมีเชื้อโรคเชื้ออะไรติดอยู่บนหินโดยเฉพาะก้อนดิบมันมีซอกเยอะนะครับ ตัวกำไลข้อมือก็ ล้างน้ำได้เบาๆ หินทุกอย่างที่ซื้อไปจากร้านผมหรือซื้อจากไหนก็ตามแต่ ไม่สนับสนุนให้ไปล้างน้ำเกลือนะ ไม่เลยใครเขาจะบอกว่า ต้องไปล้างน้ำเกลือเอาพลังลบออกเยอะๆนู่นนี่นั่น ก็ให้เขาล้างเขาไปอย่าไปล้างตามเขาหินเราจะเสียหายเสียหายทั้งทางกายภาพและทางพลังงานด้วยเหมือนกับ ลูกเราไปเล่นขี้โคลนมาเนาะ เราก็โอ้โหสกปรกมากต้องลงแฟบกะละมังหนึ่งเอางั้นไหมล่ะ มันก็ไม่ใช่มันก็ยังคือมันแรงเกินไปสำหรับเด็กคนหนึ่งที่จะอย่างหนึ่งเด็กเขาก็ไม่ได้ชอบที่จะอยู่อาบน้ำแฟบ เพื่อล้างสะอาดสะอาดด้วยไม่ใช่อย่างนั้นหรือจะจับลูกลงกะละมังซันไลไหมก็ไม่ใช่ มันจะมีวิธีการล้างน้ำเกลือเฉพาะบางกรณีเท่านั้นที่เราต้องการความบริสุทธิ์มากๆของพลังงานเช่นเราเอาหินดิบบางชนิดอย่างเช่น clear quartz เพื่อที่จะเอามาทำเป็นน้ำทิพย์เราต้องการล้างพลังงานให้เคลียร์ที่สุดให้ pure ที่สุด ใช้น้ำเกลือได้ใช้เกลือเป็นเม็ดๆได้ลงน้ำทะเลได้อะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่ใช่ตลอดเวลาหรือนานๆอาจจะแค่20นาที30นาทีเสร็จแล้วก็ต้องมาล้างน้ำเปล่าตามไป หินชนิดอื่นๆบางทีเจอน้ำเกลือเจอน้ำทะเลแล้วไปเลยผมเห็นลูกค้าหลายคนแล้ว
เหมือนซีรีไนท์
Selenite นี่แค่ล้างน้ำเปล่าก็ไม่ได้แล้วไปล้างน้ำทะเลนี่ก็โอ้โหจบข่าว
ก็ไปเล่นน้ำทะเลนิดเดียว
เอาไปเล่นน้ำทะเลใส่ selenite เล่นน้ำทะเลอย่างเงี้ยเขาไม่รู้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ โอเคตามนั้น